วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับระบบเทรดที่ใช้เพียงแค่ EMA 300 เป็นแกนหลัก ซึ่งเป็นเทคนิคที่เรียบง่ายและแต่ทรงพลังมากพอที่จะกลายเป็นระบบทำกำไรประจำตัวของใครหลายคนก็ได้นะครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือจะเป็นมือเก่าที่กำลังมองหาระบบที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวัน เพราะการเข้าใจหลักการเพียงไม่กี่ข้อสามารถให้คุณตัดสินใจการเทรดได้เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ผลการทำกำไรของระบบนี้มากกว่า สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูสถิติทดสอบย้อนหลัง หนึ่ง ปีเต็มของระบบนี้ในคู่เงิน ยู เจ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงกันก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรดกัน ถ้าพร้อมแล้ว let's go สิ่งที่เพื่อนๆเห็นคือผลการทดสอบ หนึ่ง ปีเต็มบนคู่เงิน ยู เจ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผมทดสอบระบบนี้บนกราฟของ tickmill Broker Broker ที่มี เอฟ ซี เอ License จาก ยู เค นะครับ จุดเด่นของ tickmill Broker คือมีใบอนุญาต Tier หนึ่ง Forex ระดับโลกนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ต้องการความมั่นคงนะครับ ความ firm ของ Broker เอฟ ซี เอ License แนะนำ tickmill Broker เลยนะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ tickmill Broker และพิเศษนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการใช้ tickmill Broker นะครับ และต้องการส่วนลดค่า spread กับคอมมิชชั่นพิเศษนะครับ เพื่อนๆสามารถรับดีลพิเศษนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดบัญชีผ่าน tickmill Broker ใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เปิดบัญชีไว้ด้านล่าง เปิดประสบการณ์กับ tickmill Broker ได้เลยครับ จะเห็นว่าผลทดสอบนะครับ หนึ่ง ปีเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับระบบนี้อย่าลืมนะว่าเราเทรดบน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับไม่ใช่ สี่ ชั่วโมงนะ ผมใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุนอยู่ที่ หมื่น เหรียญนะครับ อาร์ อาร์ ในวันนี้ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ เป็นอีกหนึ่งความพิเศษนะครับ อาร์ อาร์ ในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้ หนึ่งคำเนี่ยนะครับ ได้ อาร์ อาร์ เกือบ สอง เท่าเลยนะ Win rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบกับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดแปด นั้นถือว่าโอเคมากๆ พี แอนด์ แอล กำไรอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ผม test ไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด ไม้ ชนะ สามสิบห้า ไม้ แพ้เพียงแค่ ยี่สิบหก ไม้เท่านั้นนะครับ Profit Factor เลยสูงถึง สองจุดสี่สอง Maximum Drawdown ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับ อยู่เพียงแค่ สิบเจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าผลการเทรดแบบนี้มีวิธีการเทรดแบบไหนนะครับ ใน part ถัดไปเชิญชมต่อได้เลยครับ ถ้ามี เอ ไอ เทรดแทนคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมระบบป้องกันการล้างพอร์ต คุณจะกล้าลองไหมครับ และนี่คือ เอ ไอ Forex Hunter เอ ไอ ที่อยู่ในตลาดจริงมายาวนานกว่า สาม ปีทำกำไรต่อเนื่องมีความเสถียรบนความเสี่ยงที่ต่ำ ในระบบมี stop loss ทุกไม้และระบบ auto stop เมื่อพอร์ตแตะ maximum drawdown สามสิบเปอร์เซ็นต์มีลูกค้าใช้งานจริงกว่า หนึ่งพัน ท่าน ทั้งในประเทศและทั่วโลก พัฒนาโดยทีมงานวิศวกรประสบการณ์มากกว่า สิบสี่ ปีในตลาด Forex ลูกค้าสามารถติดตั้ง robot trade ได้เอง หรือจะให้ทีมงานติดตั้งให้ก็ได้ครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้จากราคาปกติ สองหมื่นสองพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ยังไม่พอนะครับ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน ตกเดือนละเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ทักมาวันนี้พิมพ์สนใจ เอ ไอ รับรายละเอียดและโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาททันทีครับ เอ ไอ Forex Hunter ปล่อยให้ระบบ เอ ไอ ทำเงินแทนคุณ Indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือจะใช้ EMA ทั้งหมด สอง เส้น เพื่อนๆเซตค่าตามเลยนะครับ EMA เส้นแรกคือ EMA สามร้อย Source เป็น High นะครับ ตรงนี้อย่าลืมปรับนะฮะสำคัญมากๆ ของเดิมมันน่าจะเป็น close อยู่ ส่วนเส้นถัดมานะครับ ก็จะเป็น EMA period เดียวกันคือ period สามร้อย แต่ตัว source นะครับจะเป็น low นะฮะปรับตามนี้เลย ก็จะได้ตัว EMA เป็นลักษณะ channel แบบนี้นะครับ เส้นบนคือ EMA สามร้อย high ส่วนเส้นล่างคือ EMA สามร้อย low นะครับ เทคนิคนี้นะครับมีแค่ สอง ขั้นตอนเท่านั้นเองนะในการเทรดนะครับดูง่ายมากๆ ง่ายสุดๆจริงๆนะครับเพื่อนๆลองดูขาขึ้นกันก่อนนะขาขึ้นนะครับผมจะหาแท่งเทียนสำคัญเพียงแค่แท่งเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็น key หลักของตัว Trade Setup นี้เลยนะครับนั่นก็คือแท่งเทียนที่มีลักษณะ bullish แล้วเลยครับจะต้องพาดนะครับอยู่ระหว่าง EMA สามร้อย High และ Low ทั้ง สอง เส้นนะฮะเน้นย้ำว่าต้องทั้ง สอง เส้นนะครับโดยไม่สนใจราคาปิดนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวลองดูอ่าเช่นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นภาพตรงกับผมอย่างแน่นอนเห็นไหมครับ ดู anatomy ของมันนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวแท่งเทียนแท่งนี้นะครับมีลักษณะพาดอยู่บนทางเส้น EMA สามร้อย High และ EMA สามร้อย Low เห็นไหมครับตัว Low ก็แตะอยู่ที่เส้นม่วงเส้นล่าง ส่วน High นะครับก็แตะอยู่ที่ตัว upper ด้านบนนะครับหรือว่าเป็นเส้น EMA สามร้อย High ด้านบนนั่นเองเห็นไหมแท่งนี้นะครับสำคัญมากๆ มีแรงที่จะส่งต่อนะครับถ้าเกิดว่ามันพาดผ่านแบบนี้นะอ่ะเพื่อนๆ อันนี้คือหนึ่ง step step แรกและเป็น step เดียวที่สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้ทันทีนะครับเราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอใด ๆ เลยนะครับแล้วก็เหลือบตามามองเนี่ยก็สามารถเห็นได้เลยนะครับว่าเราจะสามารถเข้าออเดอร์ได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆทำงานอยู่ก็สามารถเทรดได้นะวิธีเข้านะครับเข้าที่ราคาปิดส่วน stop loss นะครับให้วางไว้ที่ swing low ด้านล่างแบบนี้นะครับ อาร์ อาร์ ตั้งไปเลย หนึ่งจุดแปด เท่า จบนะครับเพื่อนๆสามารถทำกำไรได้จริงนะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างถัดไป ดู play ถัดมานะครับเพื่อนๆอ่ะกราฟอยู่ด้านล่างนะครับอ่ะแล้วก็เกิดตัวนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับสำคัญมากๆ เพราะเป็นตัว key หลักหรือว่าเป็นตัวแท่งเทียน setup ของเราเลยนะครับนั่นก็คือสังเกตว่าตัวแท่งเทียนนั้นพาดผ่านมาเนี่ยทั้ง สอง เส้นเลยนะครับทั้ง EMA สามร้อย Low และ EMA สามร้อย High นะครับแบบนี้เราสามารถที่จะจัดออเดอร์ได้เลยนะครับด้วยการเปิด buy นะครับที่ราคาปิด ส่วน SL นะครับให้วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่า อ่ะราคาลงนะครับ หลังจากราคาลงเสร็จนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงนี้มีอีก หนึ่ง สัญญาณนะครับ ระหว่างทางนี่นี่นี่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ สังเกตว่าตัว anatomy ของมันเห็นไหมพาดผ่านเห็นปะทั้ง EMA ทั้งเส้นบนและเส้นล่าง แบบนี้จริงๆ เราสามารถที่จะทำการเข้าออเดอร์ซ้อนได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเนี่ยเข้าที่ราคาปิดได้เลยนะ และ SL วางไว้ที่ swing low นะครับก็คือ low ของตัวมันนั่นแหละ แล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดแปด เท่าเห็นปะไม้นี้ ที พี ไปก่อนเห็นปะมันขึ้นไปไกลเลยแต่ปล่อยมันไปนะครับ ไม้นี้ยังไม่ปิดนะ เพราะว่าไม้นี้ระยะค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูต่อนะครับ อันนี้จะแวะมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสามารถเทรดระหว่างทางได้ด้วยนะครับ เพิ่มเข้าเพิ่มได้นะอีกหนึ่งไม้นะครับ เพิ่มโอกาสของเรานะ โอเค สุดท้ายก็จบได้นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับเพื่อนๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ระบบนี้สังเกตเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือแท่งเทียนที่เป็น bullish candle แล้วพาดผ่าน EMA ทั้ง สอง เส้นเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเจอเมื่อไหร่นะครับจัดไปนะครับ ขาขึ้นเพื่อนๆเข้าใจนะครับ ขาลงเพื่อนๆก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเงื่อนไขนั้นจะเป็นในทิศทางตรงกันข้ามเท่านั้นเองนะครับ เมื่อสักครู่เป็นแบบ bullish ใช่ไหมครับ ตัวแท่งเทียนตรงนี้เป็นแบบ bearish อ่าลองดูนะ ส่วนการเช็ค anatomy นั้นเหมือนกันเลยนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้จับตาดูดีๆ เห็นไหมฮะ มันมีการพาดผ่านเลยครับ ทั้ง EMA ทั้งเส้นบนและเส้นล่างนะครับ แค่นี้เองนะครับ ดูเพียงแค่นี้จริงๆนะครับ ระบบนี้ สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆอย่าเชื่อผมเหมือนเดิมไปทดสอบเองนะครับ แต่ผมทดสอบบน tickmill Broker นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใช้โบรกเกอร์อื่นอยู่นะครับ ก็อาจจะได้ผลที่แตกต่างกันนะครับ โอเค ไปต่อนะ หลังจากนั้นเปิด sell ได้เลยนะครับ เอส แอล นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับ บางคนใจร้อนนะครับ ควรเอาไว้ที่ครึ่งแท่ง ผม test มาแล้วนะครับ ผมว่า swing high ตรงนี้ดีที่สุดนะครับ จุดหมุนด้านบน อาร์ อาร์ หนึ่งจุดแปด เท่า เท่านี้นะครับ เพื่อนๆเปิด sell ลงมาได้เลย เนี่ยนะครับ จบไปอีกหนึ่งไม้เพื่อนๆ ถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปต่อนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเช็คในเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆว่าตรงไหนมันเข้าเงื่อนไขของเรานะครับอลองดูตรงนี้นะครับ มีร่องรอยของการทดสอบอยู่ ตรงนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันเกิดการพาดผ่านนะครับของตัว bullish ก่อน เห็นไหมเพื่อนๆ แท่งเนี้ย anatomy มันนะครับ พาดผ่านทั้ง high และ low นะครับของ EMA สามร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเปิดลักษณะของ buy นะครับนำทางไปก่อน เล่นตามระบบนะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เอส แอล วางไว้ที่ swing low ด้านล่างนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับเพื่อนๆ แต่จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ก็จะโดน stop loss ออกไปนะครับ ผมก็เลยมีเส้นนะครับร่องรอยการทดสอบทิ้งไว้ ตรงนี้แพ้นะครับปิดไปก่อนนะครับ แต่นะครับเพื่อนๆลองดูแท่งข้างๆดีๆนะครับ จะสังเกตว่าแท่งข้างๆนะครับ ก็แสดงตนนะครับ เป็นลักษณะของ bearish candle ที่เข้าเงื่อนไขด้วย นั่นก็คืออะไรครับ พาดผ่านทั้ง EMA high และ low นะครับของ EMA สามร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะต้องมีไม้ sell อย่างที่บอกนะครับว่าสามารถเข้าพร้อมกันได้นะครับ ไม้ sell ตรงนี้จะวาง stop loss ไว้ที่ swing high ด้านบนนะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดแปด เท่า ดูดีนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีเล่นสวนกันบ้างนะครับในบางจังหวะ สังเกตว่าไม้ sell ก็สามารถที่จะปิดทำกำไรได้สำเร็จเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ระบบนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูเพียงแค่แท่งเดียวเท่านั้นเองนะครับว่ามันตรง anatomy นะครับ มันพาดผ่าน EMA สามร้อย เส้นบนและเส้นล่างพร้อมกันในแท่งเดียวหรือเปล่า โดยไม่สนราคาปิดนะครับผมเน้นย้ำอีกทีว่าโดยไม่สนราคาปิด เพราะฉะนั้นระบบนี้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วชื่นชอบ EMA นะครับ จัดให้เลยนะครับ หรือมือเก่าแล้วชอบระบบที่เรียบง่ายนะครับ ไม่ได้มี indicator ให้มันหลากหลายตัวให้มันซับซ้อนให้มันรู้สึก bias นะครับ ระบบนี้ EMA เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่มี สอง เส้นเท่านั้นเอง ส่วนการดู condition ในการเงื่อนไขในการเข้านะครับ ง่ายมากๆ ดูเพียงแค่แท่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ได้ อาร์ อาร์ สูงถึง จุดแปด เท่าด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบระบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไปนะครับ สนุกกว่านี้แน่นอน และถ้าเกิดว่าใครนำระบบนี้นะครับไปทดสอบและได้ผลดีอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเทรดอย่างมีสติ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ